สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาวอินดี้สอง ตอนนี้เราอยู่ในครัวคือเก่าผู้ลางคนกำลังมาแต่เที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ข่อยมาอยู่นี่เพิ่นหยุดสองเทื่อแล้วได้พี่น้อง
ฮอดเวลาคือหยุดเขาก็หยุดเด้อพี่น้อง
<laughs> ม่วนบ่ไปเที่ยวน่ะ แม่จ๋า
ไปเสียเงิน
ไปเสียเงินไปซื้อทองบ่
ไปเสียเงินยังไอ้พ่อสามีมาจะผ่าตา
ไผ อ๋อ พอพอสามีจะมาสิพาตาพาแล้ว
ยังยังว่าต้องจ่ายไปพันหนึ่งให้ให้ซื้อกินหมดวันที่ยี่สิบสองไปผ่าเซ็นเก็บให้เลย
ฮะ อ๋ออาทิตย์หน้าสิไป
ไม่ไปหรอกให้เราไปผ่าเอง
จะบ่ไปแล้ว
ให้เราไปผ่าเอง
ตอนนี้เรากำลังอั่นสิห่อหมากกะทันพี่น้องเอ้ยหมากกะทันใหญ่มื้อนี้ใหญ่ๆเนาะตะกร้าหนึ่งหมู่อั่นเจ้านายมาเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้อง เพิ่นเอามาฝากนายนายของป้า เอ้าคือว่าหน่วยละหก
อันนี้เขาให้เขาให้ซีบหน่วยสองสองเกาะสองสองอัน
ห่อเท่าใดก่อแม่ อ๋อ อ๋อ แล้วก็ให้ลูกน้องคนละหกหกหน่วยพี่น้องเอ้ยหกลูกเนาะ
ใจดีว่าบางทีเนี่ย
หึ
ใจดีว่าบางทีเนี่ย
ใจดีอยู่บ่พี่น้องคิดว่าจั่งใด <laughs>
ใจดีแล้วเนาะได้จังหกหน่วย
มื้อนี้บ่ได้ออกไปซื้อกับข้าวซ้ำ กินอันเก่าแหล้ว กินแกงหน่อไม้เหลือมื้อวานนี่แหล้ว กับปลาทูทอด <laughs> ตัวหนึ่ง
ทอดแล้วบ่
ยัง
นี่เขาให้ห่อ
สรุปข้อยบ่ได้ห่อซ้ำพี่น้องให้ป้าเรือนเลาห่อซะ
สี่ยังไม่ได้ไปอาบน้ำอยู่ในน้ำเขาตั้งให้อาบน้ำก่อนมาห่อก่อน
ห่อก่อนห่อแล้วจั่งไปซั้น
อันนี้เขาไว้กินบ่
อือเอาตัวนี้ได้เรานะ เอาตัวมันใสๆแหน่แม่
สิบสองหน่วย
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆของเฮา
สิบสองคนละหกลูก <laughs> นี่ใหญ่เดี๋ยวนี้นะ นี่นี่ใหญ่นะเออจักจักว่า
พอแล้ว
บ่แม่นให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจักว่าแหละพี่น้องเอ้ยจับเบิ่งลูกใดก็คือว่าใหญ่เบิดอะ
บางลูกก็บ่ใหญ่ว่าติ
อืม เอ้าเลาคือว่าให้พี่ชายเหรอ
ฮะ
ให้ไผก็พี่ชายบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ฮู้ดอกอันนี้สิบนี่ไว้ให้หมู่เขา
ห่อไว้ อ๋อ
อันนี้ไว้กินเอง
อืม
เอาไว้ให้เขาสักมื้ออื่นให้กินสักกี่หน่วยไว้นั้นไว้ในตะกร้าเออกี่หน่วย
อันนี้แม่นกินมื้ออื่นเออของเจ้านาย
อื่นเช้าอืม เอาเอาตัวนั้นมาดังตึก
ให้ให้แม่เฮ็ดซะ เราอั่นคือสิอยากเฮ็ดแรงเพราะว่าเราอั่น
บาป
กำลังมาแต่เที่ยวพี่น้องเอ้ย
บาปให้แม่เฮ็ดนะ
<laughs> ยอมบาปซะ
ใส่แรงงาน คุณ ไปไปเปิดประตู
โอเค
ไปต้มมัน
เมื่อกี้นี้ไปเปิดประตูให้อั่น สิว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะเป็นแขกซะเนาะเอิ้นแขกซะ
แขกหัวจักแขกเขา
แขกแขกแขกเจ้านายมา ว่าสิกันว่าสิพากันไปกินงานงานดองเนาะ ไปงานดองหมู่เลยมาหา เอาหมากกะทันมาฝาก รีวิวครัวให้เบิ่งก่อนเด้อมีหยังแหน่ อยากสิบอกว่าครัวสวยงาม แล้วก็สะอาดสะอ้านอีหลีเด้อพี่น้อง นี่เนาะรีวิวครัวเลยซะคลิปนี้ก็ได้ หลายคนก็ว่าสนามลงคลิปบ่อยๆแหน่ จักสิถ่ายคลิปหยังลงบ่จักแนวสิถ่าย <laughs> อันนี้หม้องเรานั่งกินข้าวกับพี่น้องนี่ เก้าอี้สองโต ตู้เย็น บักใหญ่หนึ่ง มีพัดลมพี่น้อง มีหม้อแหกแตกกระโปมีกระทงกระทะ
นี่มารีวิวมารีวิวของในครัวใส่
จังว่าย้านเขาเจ้าคิดฮอดเนาะ เตาแก๊ส ไปอาบน้ำไป ไปซะให้ไปเลย <laughs> เดี๋ยวนะดิใส่เพิ่นไป
อันนี้เอาตู้
อันนี้ไปกันบ่
เข้าอันนี้เข้าแบบ
นี่ในถุงนี่ได้ไหม ใส่ถุงอะไรกันเนี่ย
เออเออ
แหม
ไปอาบน้ำละ
ไปไป
ภาษาอาบน้ำเด้อ
อืมอืม
น้ำเอาไก่ออกมาแน่
ไก่กับหยัง
ไก่อย่างเดียวเรากินผู้เดียว
โอเค เอาไก่ออกก่อนพี่น้อง จุฟิต นี่ เจ้านายอันกระปูน่ะเว้าถึงกระปูมื้อนั้นที่ว่าแจ่วกินยังเหลืออยู่เด้พี่น้องเลย เหลือถุงหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้ ถุงหนึ่งแล้วก็อันนั้นสามถุง ของเจ้านายพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็ฟิตไว้เนาะแต่ว่าซุมเรามักไปซื้อในตู้ ชั้นสองพี่น้อง ของเยอะแยะมากมายก่ายกอง แต่ว่าตอนค่ำนี่บ่ทันได้รู้ว่าสิกินหยังเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้มีแกงหน่อไม้เหลือแล้วก็ก็มีปลาทูคือสิกินแบบนั้นน่ะกินง่ายๆเนาะ อันนี้ของเจ้านายเนาะ น่าสิผัดผักใส่ไก่นี่แหละพี่น้อง มีสองคนเจ้านายผู้หญิงกับผู้ชายแต่ว่าผู้ชายเลาสิไปกินดองพี่น้องเอ้ยเลาสิไปงานดองเนาะเราก็เลยบ่ได้กินข้าวอยู่บ้านมื้อนี้ก็เลยสิมีแต่เมียเลากินก็เลยนี่แหละเมนูน่าสิผัดผักใส่ไก่ป้าเลื่อนบ่ให้ข้อยเอาไก่มาไว้เห็นบ่ให้มันละลายเนาะบัดบัดแล้วก็สิได้ผัดให้เจ้านายกินหั้นแหละพี่น้องเคียงหม้อแห่แตกกระโปเนาะพี่น้องมืดแล้วพี่น้องเอ้ยกานะน้ำมันเครื่องปรุงสะอาดแท้ๆเลยพี่น้องอยู่นี่นะเน้นสะอาดเนาะเจ้านายมักสะอาดพี่น้องสะอาดแฮงหม้องเราอยู่นี่แหละมันสิรกแหน่แต่ว่าหม้องเขาเจ้าอยู่นี่บ่ได้รกเด้อพี่น้องแปลนเอิดเติดยุงก็บ่มีได้บ้านหลังนี้นะพี่น้องยุงก็บ่มีมดก็บ่มีขี้เกียจก็บ่มีได้ความสะอาดนะอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวพี่น้องเบิ่งคิดเบิ่งบ่ทันได้กินฮอดข้าวเช้าหุงแม่นแต่มื้อเช้ามาบ่ได้มีรอยตักอันนี้เป็นหม้ออุ่นหม้ออุ่นข้าวเนาะหม้ออุ่นของกินพี่น้องบรรยากาศเห็นบ่บรรยากาศข้างนอกเนาะมืดแล้วโอ้ยชาตินี้สิได้อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยครัวแบบนี้นะงามเด้ <laughs> อืมใส่ถุงไว้ไปกินอะไรจ๊ะนับเบิ่งใหม่ก่อนพี่น้องย้านมันเลยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองหน่วยเนาะแต่แซ่บอยู่เดะหน่วยใหญ่ๆซะดอกอืมซื้อคือสิประมาณร้อยกว่าบาทพุ่นเด้โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นำก็สิขอปิดเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมาพอไว้หากินฮอดเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยว่าบ่ได้ยินเสียง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเด้อ